หรือม้าลูกพี่ไม้เนี่ย
คิดดีทำดีหวังดีอดทนสามัคคี
เลยจะได้คุ้ม
ในความเป็นไทย อธิบายขยายความเพื่อนำไปปฏิบัติ
ไม่อยากมา
คำขวัญ9คำนี้ เปรียบเสมือนแนวทางชีวิตและจิตวิญญาณความเป็นไทย ที่สืบทอดมายาวนานสะท้อนให้เห็นถึงคุณธรรมสำคัญที่ควรยึดถือปฏิบัติ
ฮัลโหลค่ะ
เพื่อนำไปสู่ความสุขความเจริญก้าวหน้าและความยั่งยืนของสังคมไทย
ฉันคือผู้ต้องสงสัย ได้ค่ะ เดี๋ยวเบลรีบไปเลย
1. คิดดี หมายถึงการคิดในแง่บวกมองโลกในแง่ดี
จะไปไหนเบล ไปโรงพักมา
คิดสร้างสรรค์หาแง่มุมดีๆในทุกสถานการณ์ หลีกเลี่ยงความคิดลบความคิดริษยาและความคิดที่ทำลายล้าง
ให้ดูแค่รูปจากประชาชนเองเหรอคะ
วิธีนำไปปฏิบัติ
มันดูยากนะคะ
ฝึกฝนการคิดบวกมองหาแง่มุมดีๆในทุกเหตุการณ์
ถ้าเห็นตัวจริงจะบอกได้เลยเบลจำได้แม่นค่ะ
ฝึกฝนการคิดสร้างสรรค์หาวิธีแก้ปัญหาและสร้างสิ่ง
มีสร้อยคอด้วย
ถ้ากล้าดูตัวจริงก็จะพาไปดู
ใหม่ๆ หลีกเลี่ยงการนินทาตีรำพึงพูดจาดูถูกผู้อื่น
กล้าสิคะ ทำไมจะไม่กล้า เบลไม่กลัวฝรั่ง
มองโลกในแง่ดี มุ่งหวังสิ่งที่ดีงามและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง
ถ้างั้นก็ไปดูกันครับ
2. ทำดี หมายถึงการกระทำที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ผู้อื่นและสังคมประกอบด้วยกายวาจาใจที่ดีงาม
ทำไมไม่บอกก่อนล่ะคะว่าเขาตายไปแล้ว
วิธีนำไปปฏิบัติ
ความจริงเบลแบบนี้ก็ได้
ประพฤติตนอยู่ในกรอบกฎหมายศีลธรรมจริยธรรม
ไหนๆคุณก็มาแล้ว
ช่วยเหลือผู้อื่นที่เดือดร้อนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
ช่วยยืนยันหน่อยนะครับ ว่าใช่เขาหรือเปล่า
ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตรับผิดชอบต่อหน้าที่ รักษาความสะอาดสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ 3. หวังดีหมายถึงการปรารถนาดีต่อผู้อื่นคิดดีหวังดีให้เขาอยู่ไทยคิดเมโนส
อยู่ติดกับนี้เหรอป้า เอาน้ำช้าเลยนะ อยากได้รับความกับหัวหน้า
วิธีนำไปปฏิบัติ พูดจาไพเราะอ่อนหวาน มองโลกในแง่ดี
ตายได้ไงล่ะคะ
คิดดีหวังดีต่อผู้อื่น
พบศพในน้ำในพื้นที่
ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความจริงใจ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
สารวัตร แบบนี้มันฆ่าปิดปากแน่
อโหสิกรรมให้โอกาสและให้อภัยผู้อื่น
คุณไม่กลัวแล้วเหรอครับ
4. อดทน หมายถึงการอดทนต่ออุปสรรคความยากลำบากและความท้อแท้ไม่ย่อท้อต่อปัญหา
ไม่กลัวแล้วค่ะ สารวัตรว่าใช่ไหม
วิธีนำไปปฏิบัติ
ผมยังพูดอะไรไม่ได้ครับ
ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนมุ่งมั่นตั้งใจ
คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ต้องเป็นตัวการใหญ่แน่ๆ
ฝึกฝนความอดทน
ถึงขนาดยอมฆ่าคนปิดปาก
เรียนรู้จากความผิดพลาด ปรับปรุงแก้ไข ไม่ท้อถอยมุ่งมั่นสู่เป้าหมาย
ขอบคุณที่มาช่วยยืนยันนะครับ
5.
เชิญคุณกลับได้แล้วครับ
สามัคคีหมายถึงความร่วมมือร่วมใจปรองดองเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ไม่ถามอะไรต่อแล้วเหรอคะ
วิธีนำไปปฏิบัติ
ไม่มีคำถามอะไรแล้วครับ
รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เคารพในความแตกต่าง ร่วมมือร่วมใจทำงานเป็นทีม เสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อส่วนรวม
ไปเถอะ
เมื่อเราทุกคนร่วมมือร่วมใจปฏิบัติตามคำขวัญ9คำนี้จะส่งผลให้เกิดสิ่งดีๆดังนี้ ความสุข ทุกคนมีความสุขกายสุขใจ ความเจริญก้าวหน้า สังคมมีความเจริญก้าวหน้าเศรษฐกิจมั่นคง ความยั่งยืน ประเทศชาติมีความมั่นคงยั่งยืน ดังนั้นคำขวัญ9คำนี้จึงเป็นเสมือนเข็มทิศนำทางชีวิต ช่วยให้เราเป็นคนดีมีคุณธรรมและนำไปสู่ความสุขความเจริญก้าวหน้าของทั้งตนเองครอบครัวสังคมและประเทศชาติ
สมน้ำหน้าอยู่ในนั้นไปยาวๆเลยนะป้า